เขาวางไข่ไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามองด้วยสายตาเปล่าๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นจุดสีดำๆนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องปลากัดไทยนะครับพาเพื่อนๆมาส่องดูไข่ไรแดงเทศนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่าไข่ไรแดงชนิดนี้เนี่ยเวลาอยู่ที่ตัวของไรแดงตัวแม่เขาเนี่ยหลังจากที่ไข่แก่เต็มที่แล้วเป็นยังไงนะครับ อาจจะเคยเห็นมาบ้างนะครับไข่ไรแดงมาโครไข่ไรแดงสยามแต่ว่าไข่ไรแดงเทศเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยผมก็จะมีเปรียบเทียบไข่ไรแดงเทศกับไข่ไรแดงมาโครให้ดูนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูจนจบด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวไรแดงเทศนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเขามีไข่แก่แล้วนะฮะซึ่งวันก่อนที่เราเห็นว่าเขามีไข่เนี่ยจะเป็นไข่อ่อนๆที่อยู่ที่หลังนะครับตอนนี้เนี่ยเขาผ่านมาประมาณ1สัปดาห์หลังจากนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าไข่ที่หลังของไรแดงเทศตอนนี้มีสีดำอยู่นะฮะตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีไข่อยู่2ฟองนะครับอยู่ที่หลังของเขาสีดำๆนะครับก็จะเป็นไข่ที่ติดกันอยู่นะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเดี๋ยวลองซูมไปใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของไข่ไรแดงเทศนะครับที่จะเห็น นะอันนี้ก็ตัวค่อนข้างโตแล้วนะครับอายุเขาก็ หลายสัปดาห์แล้วเนาะ ตอนนี้เลยเห็นไข่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมีไข่อยู่2ใบนะครับ คือในไข่1ฝักนะครับของไรแดงเทศเนี่ยจะมีไข่อยู่2ใบเห็นชัดๆอย่างนี้เลยนะครับตอนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับตอนที่อยู่ในท้องแม่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะเริ่มวางไข่นะ นี่เลยนะครับ ดูตัวข้างล่างนี่ก็ได้ นะครับก็จะเห็นชัดเจนมากนะครับว่าเขามีไข่แล้วนะอันนี้ก็จะมีปนๆกันอยู่ กับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆกันอีกนิดนึงนะครับตัวที่นอน แยกออกมานะครับ นี่เลยนะครับ ลองสังเกตดูนะก็จะเห็นส่วนที่เป็นอยู่ด้านหลังของเขานะครับ หลังของไรแดงเทศนี้จะเห็นว่ามีไข่นะครับเป็นจุดดำๆอยู่2จุดอันนี้คือเป็นไข่ที่อยู่ในฝักเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูไข่กันชัดๆใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นี่คือไข่ที่ถูกวางออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่พวกนี้ไปตากแดดอีกทีนึงนะครับ นี่คือไข่ที่หลุดออกมาจากตัวแม่แล้วครับ คือแม่เขาวางไข่ไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามองด้วยสายตาเปล่าๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นจุดสีดำๆนะครับ อยู่บนก้นของกะละมังนะครับ สังเกตดูดีๆ ถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอนะครับว่า มีลักษณะเป็นจุดดำๆแบบนี้อาจจะเททิ้งนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะ คุ้นเคยกับไข่ไรแดง ไรแดงมาโคไรแดงสยามนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวๆเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูไรแดงเทศนะครับ ที่มีไข่อยู่ที่หลังแล้วนะครับ จะเห็นว่าไข่ไรแดงเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ติดอยู่ที่หลัง อันนี้คือเป็นไข่ที่แก่แล้วนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นไข่อ่อนที่เพิ่งมีไข่อยู่ที่หลังแม่เนี่ยเขาจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมีสีดำอยู่นะครับเนี่ย นี่ก็คือไข่ที่แก่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ จุดนี้เนี่ยน่าจะเก็บไข่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็พามาดูว่าไข่ไรแดงเทศนะครับ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆเนี่ย ลักษณะไข่ของเขาเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้คือไข่ที่อยู่ในตัวแม่ของเขาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ ไข่ไรแดงเทศ ไรแดงเทศเป็นไรแดงเขตหนาวนะครับ ที่ สามารถอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นกว่าปกติได้นะครับ สามารถบูมแล้วก็เจริญเติบโตได้ปกติเลยนะครับ ช่วงหน้าหนาวผมเอาสายพันธุ์นี้มาเลี้ยงก็โอเคอยู่นะครับบูม นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มมีไข่เยอะแล้วนะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะเก็บไข่ได้ละ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมาสั้นๆแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก มาลองถ่ายให้ดูนะครับว่า ลักษณะของไข่ไรแดงเทศนะครับอ๋อเดี๋ยวลืมไป มันมีบางส่วนที่ผมเก็บมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าไข่ไรแดงเทศกับไข่ไรแดง ชนิดอื่นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงหลังจากที่ตากแห้งแล้วนะ โอเคครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นไรแดงที่เพิ่งเก็บเมื่อวานนะครับ ก็จะมีไข่ไรแดงที่ปนกันอยู่ระหว่างไรแดงเทศกับไรแดงมาโครนะครับ เพราะว่าหลีกเลี่ยงยากมากเลยครับที่จะมาให้มันปนกันนะครับ การที่จะแยกให้บริสุทธิ์เนี่ยอาจจะต้องใช้สวิง ตาที่มันห่างๆนะครับ เพื่อแยกไข่ไรแดงเทศ เพราะว่าไข่ไรแดงเทศเนี่ยจะมีขนาดโตกว่าไข่ไรแดง ชนิดอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จะมีไข่ไรแดงที่มีสีขาวนะครับ ปนกับไข่ไรแดงที่มีลักษณะเป็นฝัก เปลือกนอกสีขาว แล้วก็มีจุด เม็ดสีดำนะครับ อยู่2จุดใน1ฝักนะครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ น่าจะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีไข่ไรแดงอยู่2ชนิดนะ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นไข่ไรแดงเทศปนอยู่กับไข่ไรแดงสยามกับ ไข่ไรแดงมาโครนะครับ น่าจะเป็นไข่ไรแดงมาโครมากกว่านะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คงเก็บไว้ใช้นะครับ เพราะว่าจะแยกให้เป็นไข่ไรแดงชนิดเดียวบริสุทธิ์เนี่ย น่าจะยากเหมือนกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ รบกวน ช่วยกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมพามาดูไข่ไรแดงที่มันกำลังไข่นะครับ จะเป็นไรแดงเทศนะ เราอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นกันนะครับ คือว่ามันจะต่างกับไรแดงมาโครทั่วๆไปคือ ด้านหลังของไรแดงจะมีสีดำครับ นั่นคือไข่ที่แก่แล้ว เดี๋ยวลองสังเกตดูนะ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นจุดสีดำๆนั่นแหละ คือไข่ที่หลังของ ไรแดงเทศนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้หน้าหนาวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรารู้สึกว่าเขาเริ่มไข่ละ คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเก็บไข่ได้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นไข่อ่อนเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็พอแก่ตัวขึ้นมาเนี่ยหมายถึงไข่นะเห็นไหม นี่ ก็จะเป็นสีดำให้เราเห็นชัดเจนครับ เดี๋ยวมารอดูการเก็บไข่อีกทีนึงนะ